วันนี้ก็เป็นวันที่สาม ที่อยู่ศูนย์อบรมยอจู วันนี้ก็จะรอนายจ้างมารับ ตอนนี้ก็เวลาที่เกาหลีก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าพอดีนะครับ ทางศูนย์ยออบรมยอจูก็ให้เราเอากระเป๋าลาก มาไว้ด้านหน้าเพื่อรอนายจ้าง ก็เป็นบรรยากาศหิมะ ตกเยอะมากครับเพื่อนๆ นี่ก็กระเป๋า โอ้ เดี๋ยวพอเก็บกระเป๋าไว้ตรงด้านนี้เสร็จ เราก็จะขึ้นไปกินข้าวกันนะเพื่อนๆ อันนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปที่จะกินข้าวครับ พี่ หนาวปะ
หนาว พี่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  พี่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  หนาว โอ้ยบ่รู้จักเขากล้องเขาเก่งหยังเนาะ
เงินตื้อๆ ไอ้ หนาวปะครับ
บ่ปานใดครับ ส่ำบ้านเรานั่นล่ะ
นี่ครับทีมงานสายจวด จะได้จากกันแล้วครับวันนี้ ไม่เห็นหน้าเลยมืดมาก ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงเช้าแล้ว หิมะ ดูบรรยากาศหิมะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูหิมะ เพื่อนดูบรรยากาศกำลังเดิน ไปที่โรงอาหาร หิมะคือเยอะมาก ขาวๆนี่คือหิมะหมดเลยนะครับ <laughs> คือดู ก็คือบรรยากาศที่ศูนย์อบรมยอจูตอนนี้ก็เต็มไปด้วยหิมะครับ บรรยากาศดีครับ แต่ว่าหนาวมาก ก็คือติดลบสิบองศาวันนี้ เพื่อนๆที่มาก็อย่าลืมถุงมือนะครับ และที่ครอบหูด้วย เนี่ย ช่วยได้เยอะเลย <laughs>
เอา บ่ขอบบ่ได้
ถ้าไม่ครอบก็ปวดหูมากเพื่อนๆ พี่ ยังไง
โอ้ย อย่ามาหนาหนาวแล้วสูเอ้ยใครสิมาก็ได้ พลิกพลิกพลิกไหม
<laughs> ไอ้
หนาวครับหนาว หนาวมากเลย
โอ้ ยบ่ไหวบ่ไหวอย่ามายามหนาวแล้วสู
<laughs> บรรยากาศที่ศูนย์ยอจู เจ็ดโมงเช้า ก่อนนายจ้างมารับครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงสิบนาที ก็กำลังรอแม่ครัว คุณป้าคุณลุงคุณป้าเขาทำกับข้าวนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวจะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับโรงอาหารของศูนย์อบรม ยอจูว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นบรรยากาศไอ้ไอ้
안녕하세요
นี
ตามมานะครับตามมา
่
อย่ามาน้ำหนาวได้ศูนย์
บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศห้องอาหารศูนย์อบรมยอจูนะครับ
แซ่บเดะล่ะอันนั้น
อาหารเช้านี้ครับ
อันเค็มเค็มนัวนัวที่ว่าใส่งา
ต้มผักอีกแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นฟัก สาหร่าย ไส้กรอก ปลากระป๋อง
คือปลากระป๋องนี่แหละเนาะ
ไอ้
สิเบิ้ลให้เบิ่งมื้อนี่
บรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงแล้ว หิมะ ที่ศูนย์อบรมยอจูนะครับ บรรยากาศคือหนาวมาก ใครที่มาก็อย่าลืมเตรียม ถุงมือ หมวก เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศ ไอ้
안녕하세 요
โอ้ <laughs> เดี๋ยวพา ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆ หนาว นี่ก็ บริเวณด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นห้องพักข้างบนนี้แรงงานไทย ฝั่งนู้นก็จะมี เวียดนาม ฝั่งนี้ก็จะมีไทยแล้วก็ ลาวคนลาวพักด้วยกัน วันนี้มีเวียดนามมาประมาณ สองร้อยกว่าคนนะครับเพื่อนเยอะมาก เยอะกว่าคนไทย เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศ คือสวยมากเพื่อนๆ วิวสวยมากครับเพื่อนๆศูนย์อบรมยอจู อยากให้เพื่อนๆได้มา ขอให้เพื่อนๆที่กำลังเรียนแล้วก็รอสอบก็ขอให้ได้มาดูบรรยากาศแบบนี้กันทุกคนนะครับ ก็คือสวยมาก หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงเขาไปรอนายจ้างนะครับ เดินลงมายังจุดด้านหน้า เป็นตึกที่รอนายจ้างมารับ ทางด้านซ้ายก็เป็นสระว่ายน้ำแต่ก็มีแต่หิมะ นี่ก็เป็นทีมงานเรากำลังเดินลงเขา มาที่ตึกนี้ครับ รอนายจ้างมารับ นายจ้างก็จะเอารถมารับ ตรงด้านนี้ เราก็ได้แต่รอเห็นหน้านายจ้างเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นจุดวางกระเป๋าสัมภาระของคนงานนะครับ ก็จะอยู่ด้านในตึก ด้านนี้ก็เป็นจุดด้านในตึก ที่คนงานนั่งรอนายจ้าง ฝั่งด้านซ้ายสุดก็จะเป็นคนเวียดนามนะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน คนลาวก็ประมาณเกือบ ห้าสิบ คนนะครับเพื่อนๆ ส่วนคนไทยวันนี้จะ เก้าสิบ คนได้นะครับ เก้าสิบห้า ประมาณนี้ ก็นั่งรอนายจ้างกัน คนไหนที่นายจ้างมาแล้ว หัวหน้าก็จะเรียกตัวไปแล้วก็ให้นายจ้างมารับ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บริเวณจุดที่รอนายจ้างมาเลือก ด้านหลังของเราก็จะเป็นนายจ้างที่มาแล้วเขาก็จะให้ลงทะเบียนเพื่อรับตัวคนงานนะครับ นี่พี่ใหญ่ของเรา <laughs> ก็นั่งรอนายจ้างกัน เพื่อน โอ้ สบายอยู่ดอก ไม่พาสักกล่องนะ นี่ ความรู้สึกตอนนี้ตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่า จะเจอนายจ้าง แบบไหน หน้าตาเป็นยังไง คือลุ้นมาก ไม่รู้จะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า บ๊ายบาย
สมาชิกห้องสามหนึ่งเจ็ดไปแล้วสาม
<laughs> ไปอีกแล้วครับเพื่อนๆไปอีกแล้ว
ไปหมดแล้วกันนี่ อยู่ห้องด้วยกันตะกี้นั่งด้วยกันทั้งสองคนไปแล้ว
เราเป็นนายจ้างผู้หญิงครับเพื่อนๆโชคดีเด้อ
โชคดีครับโชคดีครับ
ไป ผู้หญิงสามครับ ไปแล้ว
หนักอือจงบูมา
บ๊ายบาย
แล้วห้องเราเหลือเราสองคน
ตอนนี้คือผมมาถึง โรงงานแล้วนะครับ เถ้าแก่ก็ไปรับมาจากศูนย์อบรมยอจูม พอมาถึงก็ให้เราดูที่ที่นอนแล้วก็ที่พักแล้วก็ให้ดูหน้างานนิดหน่อย แล้วก็พาไปหาเพื่อนร่วมงาน โรงงานผมก็เพื่อนร่วมงานน่าจะประมาณ สี่ห้า คนครับ เป็นคนเกาหลีหมดเลย ไม่มีคนไทยเลยครับ ตอนนี้ยืมจักรยานเถ้าแก่ ออกมาซื้อของไว้ เพราะไม่รู้ว่า คืนนี้จะกินอะไร เพราะว่าแถวโรงงานก็เป็นแบบ เหมือนมีแต่โรงงานแล้วเราก็ยังไปไม่เป็นนะครับ ก็เลยต้องออกมาเซเว่น อ่า เถ้าแก่ผมก็แนะนำดีนะครับเพื่อนๆว่าถามเราว่าจะไปไหน แล้วก็บอกผมว่า ไปแล้วให้กลับมาที่นี่นะ เออ แล้ว แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าอยากอยู่สบายให้เรียนภาษาเกาหลี พวกผมถามไปว่ามีคนไทยในโรงงานนี้ไหม ผมถามไป เพื่อน เพื่อนผมอีกคนนึงมันเข้าเซเว่นอยู่ ก็ถามไปว่ามีคนไทยไหม เถ้าแก่ก็บอกว่าที่นี่ไม่มีคนไทย มีแต่คนเวียดนามหนึ่งคน แล้วก็นอกนั้นเป็นคนเกาหลี เป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ให้ดูเดี๋ยว ตอนนี้คือผมหนักใจว่าไม่มีคนไทยก็คือภาษาเราก็ยังไม่ได้ เขา เขาก็บอก ให้เรียนภาษา แล้วจะอยู่ง่าย เรียนใน YouTube อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ออกมาซื้อของที่เซเว่น <laughs> ก็ยืมจักรยานเขาออกมา ตอนนี้ก็ หนักใจอยู่ ไม่รู้ชะตากรรมว่าจะคุยกับเขารู้เรื่องไหม <laughs> พรุ่งนี้ทำงาน วันนี้เถ้าแก่ก็บอกว่าให้นอนพักหนึ่งคืนก่อน วันนี้ก็ให้พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปเจอเขาที่ออฟฟิศ อ่า เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ฟังอีกทีนึงครับเพื่อนๆ ตอนนี้คือหนักใจเรื่องภาษาต้องได้ภาษาเท่านั้น โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยว คลิปหน้า ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังใหม่ว่าเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ก็ค่อนข้างเครียดนิดนึงเรื่องภาษา การสื่อสาร สำหรับคนที่โรงงานมีคนไทยก็ดีไปครับเพื่อนๆสำหรับโรงงานผมก็ต้องน่าจะได้เรียนรู้แบบจริงจัง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผมมีแค่นี้ครับเพื่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย